สวัสดีครับสำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนเก้าปี หกเจ็ด ทางขายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้มาจัดโปร ครืนแขวนดักนกกวักดักนกอีลุ้มครับผม ก็เป็น สินค้าใหม่ๆกับผมที่พร้อมจัดส่งก็ถือโอกาส มารีวิวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับสำหรับท่านใดที่ ตามหาครืนแขวนแบบหมุนได้ สี่สิบเอ็ดบวงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาชมราคาพร้อมเนื้องานกันเลยครับผมนะ นี่ก็เป็นครืนแขวนแบบหมุนได้สี่สิบเอ็ดบวงนะ แถมลังเก็บหนึ่งอันแถมกระดิ่งหนึ่งอัน รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านสองร้อยหกสิบบาทครับผม เนี่ย รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านเป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี นะสองร้อยหกสิบบาท เนี่ยก็คือในมือผมนี่ครับผมที่ ลูกค้าสิได้ครับเป็นครืนแขวนสี่สิบเอ็ดบวง แถมลังเก็บหนึ่งอันแถมกระดิ่งหนึ่งอัน รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านสองร้อยหกสิบบาท อ่ะเดี๋ยวไปชมเนื้องาน ความละเอียดกันครับ นี่เป็น บ่วงขนาด สี่จุดห้า นิ้วครับผมห่วงทองเหลืองสาย พี อี เบิ่งกัน เนื้องานความชัดเจนกับตามภาพข้างหน้าเลยครับผม สำหรับท่านใดที่ ตามหากะ ทักเข้ามาได้ครับผมเบิ่งรายละเอียดมักชอบกะสั่งเข้ามาได้ โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก สาม ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ เดี๋ยวผมจะพิมพ์รายละเอียดนะทั้ง ทันทีที่ติดต่อทางเฟซทางไลน์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยครับผม อ่ะก็ขอ ฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ